พอกันตำอีกติใจอ่อนตอนเหตุให้อาวรณ์หำฮ้อนบ่สวน คือจังหักถือกบ่วง คือจังมีบ่วงมาคล้องใจ บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดลิขิตหรือเคยเหตุผิดไว้แต่ศาสตร์ใด หักแปรลมแปรตายก็ยังห่าง ป่า หากันพอ ทุกสาแต่ก็คราสุยกันทุกภพ ได้แค่หา ได้แค่โค แต่ก็จบด้วยการจากลาถ้าหากเป็น คือสายแน่หรือว่าแม่นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมานำได้บ่ คือใจสิขา ขา หัก ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วงโอมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตสาห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนาผูกฝ่ายสายแน่นผูกแขนบุญพลา เหตุบุญด้วยความเจ็บกินท่านด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าแน่เด้อจ้า สา หากันพอทุกสาแต่ก็คลาดสุยกันทุกภพ ได้แค่หา ได้แค่โค แต่ก็จบด้วยการจากลา ถ้าหากเป็น คือสายแน่ หรือว่าแม่นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ ท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมาแน่ได้บ่ คือใจสิขา ขา พัก ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วงขอบคุณครับ อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตสาห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนาขอบคุณมากครับผู้ฝ่ายสายแน่นผู้แขนบุญพลา เหตุบุญด้วยความเจ็บกินท่านด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าแน่เด้อจ้า สา ติหนึ่ง ขอบคุณน้ำเก๊กฮวยเย็นๆด้วยนะ มาแล้วขอบคุณนะครับวิสาวหน้าเวทีด้วยนะฮะรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
คอยคือตื่นเต้นกับน้ำแก้วนี่เถอะวะ
ว่าอย่าสิไปตื่นเต้นอย่าสิไปสั่นอย่าสิไปสั่น อย่าไปสั่นมืออย่าไปสั่น ขอบคุณนะฮะ อ้ายซื่นใจ
เสียใจ
คือใจ สิขา ขา คัง ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง โอ้แขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตสาหพอ คือบ่เคยสมปรารถนาผูกฝ่ายสายแน่นผูกแขนบุญพลา เหตุบุญด้วยความเจ็บกินท่านด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าแน่เด้อจากสา เด้อ ผูกฝ่ายสายแน่นผูกแขนบุญพลาให้สมคำที่คงคอยท่า แน่เด้อ จากสา เด้อ
อ้อย
ขอบคุณมากครับ
เอาให้มันได้เต็มนี่เฮาค่อยกลับบ้านเนาะ
แมนบอกเฮ้
ติบติบไหม
โอ้ย
นี่นะนี่กำลังเฮานี่
มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณด้วย
เติมพลังก่อนโต๊ะใดให้มากกว่าคะโต๊ะไหนคะเมื่อกี้
โต๊ะสาวๆนี่เลย
โต๊ะสาวๆโอ้ยขอบคุณนะคะแต่ว่าอาจารย์นักดนตรีมีอีก4 คนนะคะ
คน
อ๋อคน ก็ได้กินคำเดียวนะข่อยคือส่งไปไล่ตังเถอะวะ
ส้นน้ำจะบาดวันนี้
เซินปังแปง ที่รักขาสาวๆขาอาจารย์นักดนตรีหนูโสดนะ
ซื่นใจจังเลย
ยังไม่เมาเพิ่งจะกิน ชิเมาอีหยังก่อนหากระดูดเดี๋ยวลองหลุดบางก่อนมันแสบบ่
ลองซิมดู
อีหยังนั่นอ่านนู้นนั่นกอดครั้งสุดท้ายของพี่ชาย
แมนอยู่วะ
แมนบ่ค่ะนั่น
ได้
เพ่นโปรดข่อย
เดี๋ยวจัดให้
มีแต่20บ่ที่รักโอเค
มีเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวโจเพลงซาจัดให้เราเลยเด้อ
จัดให้
โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวร้องเพลงช้าสักนิดนึงนะให้น้องนานในเสื้อเปลี่ยนแพมเพิร์สสักครู่
เปลี่ยนชุดสัก
เอาเป็นชุดติมันเต็มเนาะ อยากบอกว่ามื้อนี้โสดทั้งวงเด้อ
ครับผม
ปีใหม่ย่ำไหนบ่ฮอกับหมู่ไผ่ย่ำนั่น โสดแล้ว โสดโสดจริงนี่ละ โสดที่นี่ แต่หลังวันที่1แล้วไม่รู้จะโสดไหม ว่าเท่าแล้วก็เลยอยากหาผัวเดี๋ยวมาที่เนี่ย มันสิเบิดอายุก่อนเดี๋ยวหีมันสิเหี่ยวก่อน บ่ได้ติ
บ่ได้
เอา
สงวนสิทธิ์วันนี้
ก็ใครล่ะเอาน้ำหีเคี้ยวให้กิน
โอ้ย
กินแล้วใครก็เลยเคี้ยว อ่ะอาจารย์คะสิฮักในซ้ำใดมันก็เป็นได้แค่คนคุยนั่นแหละค่ะ คนเลย พ้อกันซุมื้อจนฮู้สึกดีก็บ่มี เปลี่ยนไป จากนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าที บ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจังซี่ ตัวกันไปเมื่อสันติพอให้เฮาดีใจ กะเฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดตัวเป็นคนของใจกะเฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหมถืกใจเขาก็เทเฮาไปเขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย บ่กล้าเปิดตัวไปใส่น้ำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็น จังซี่ เด้ออ๋อจ้ะ ห้อยเฮาดีใจ
เขาว่าอย่างก็ว่าเนี่ย
ก็เฮาแค่คนคุยเดี๋ยว
อ๋อคนคุย
เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดตัวเป็นคน ของใจก็เฮาแค่คนคุยเพิ่นบอกจังซี่ เขาพอคนคุยใหญ่
โอ้โหคุย
เปิดโตเขาก็เทเฮาไป
แหม โอ้ยเนาะ
เขาสิคุยกับเฮาโดนป่านไหนเพิ่นบอกมา
อ๋อเพิ่นบอก
เพิ่นบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้
โอ้โห
แค่คนคุย บ่นักร้องถือไม่ถนัดแบบนี้
โอ้ฟาด
พอดีเลย โสด โสดเวิร์ดเลือกเอาหลด เอาเบิดเลย สโลว์จ้าสโลว์ คันดูนักร้องดูแดนเซอร์ละคืนอยู่นี่ก็ไปฉี่ผู้อยู่เฮือนเด้อ <laughs> บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย่านคนเห็นเธอคือเป็นจังสี ล่อชีไปเมื่อสติ
โอ้ย
ห้อยเฮาดีใจ เด็กน้อยหลายเด้อนี่
เยาวชนเยอะ
กาเฮาแค่คนเลยเฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน
นั่นตัวละ
แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดตัวเป็นคนของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหมถึกใจเขาก็เทเฮาไปเขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่คบบ่ได้ได้แค่คุย ว่าเป็นหยัง หาไม่ก็ได้ ให้ใหญ่และยาวกว่าเดิมเนาะโอเคไหมคะ ซีเจมา ขนมนั่นแจกดิ นึกว่ามันแจก2 ทุ่มไป2 ทุ่มไป2 ทุ่มหรือยัง
อีก5 นาที
อีกสักหนึ่งเพลงเราจะมีจับรางวัลนะคะพี่ซีเจมอจะมีของสัมมนาคุณ
สมนาคุณสมนาคุณ
อ๋อ ผู้ใดซื้อนั่นเก็บไปดีๆนั่นซื้อน้ำหีเขี้ยวน้ำหำเขี้ยวนั่น ไอ้สิมีของรางวัลแจก2 ทุ่มอีกจากหนึ่งเพลงเนาะ
ครับผมครับ
อีกเพลงหนึ่งก็แล้วกันค่ะกับผลงานเพลงที่มีซ่าวือ เอาลาปุกข่อยแม่
ซื้อว่า โอ้ยเนาะ
เพลงนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวขอมา
ครับ
เพื่อนบอกว่า สั่งคนคุยใหญ่ใดเจ้าไปคองโอแม่นวลน้องน้องมาคนคุยใหญ่
มาคนคุย คุยคุยคุย
อ๋อคุยโอเค ไปค่ะคืนสิทธิ์ค่ะ
ครับทุกความเจ็บปวดครับล้นให้เราเติบโต ถ้าตรงนั้นไม่ใช่ของเราครับแปลว่าเราไม่มีโฉนด
อย่างก่อนที่ตรงนั้นก็มีว่าเป็นของเขา
ไม่อันเพราะว่าเขามีโฉนดเนี่ย
แต่เป็นของเขาโอเค
ไม่รักคือไม่รักมันบังคับกันไม่ได้ มันละเอียดอ่อนเกินไป เรื่องของหัวใจต้องใช้เวลาขอโทษหากตัวฉันยัดเยียดให้เธอตลอดมา เลยดูขัดหูขัดตา เกะกะลูกตาเธอไปหน่อย ไม่ต้องมีปากเสีย เราโตพอจะเข้าใจ ดูเธออึดอัดใจ ที่เราต้องใช้ชีวิตด้วยกันผ่านพ้นวันพรุ่งนี้หมดแก้วก็ต้องไปจากฉันคืนสิทธิ์กันและกัน จบกันด้วยความเข้าใจ เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจงโชคดี ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอดท้อใจ จากนี้ไม่มี ความรักให้เธออีกต่อไป ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันเคารพสิทธิ์เธออยู่แล้ว ไม่ต้องมีเงื่อนไข ซับซ้อนให้มากมาย เมื่อไม่มีความหมายเท้าความมากไปก็ไร้ประโยชน์ ไม่ต้องมีพันธะ ผูกมัดอะไรฉันกับเธอคืนอิสระให้เธอ ไปเป็นตัวของตัวเอง โอ้ เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจงโชคดี ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอดท้อใจ จากนี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อไป ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันเคารพสิทธิ์เธออยู่แล้ว
เขาไม่รักก็กลับมา เขาเรียกหาค่อยไปใหม่ ตามนั่นล่ะ
เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจงโชคดี
อย่าให้เด้อ
ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอดท้อใจ จากนี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อไป ฉ ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจงโชคดี ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอดถอนใจ จากนี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อไป ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันเคารพสิทธิ์เธออยู่แล้ว
สิทธิ์ใครสิทธิ์มัน
สิทธิ์ของฉัน
คืออะไรคนละครึ่ง <laughs> ใส่ได้น้ำเขาอยู่บ่
วางสัตว์
คอยแล้วว่ามีสิทธิ์ยังนอกจากออม member ในเซเว่นกับสมาชิกซีเจ คอยมีสิทธิ์อยู่แลกเสื้อ ช่วงนี้ขอมอบหน้าที่นะคะบนเวทีนี้ให้กับทางพิธีกร คนหล่อหรือว่าจะเป็นคนสวยดี เป็นคนหล่อหรือเป็นคนสวยเอาหล่อคนหล่อคนหล่อ
ครับผม
ช่อง พักสมโฆษณาสักครู่แล้วกันนะคะ